สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ครูฮักสาวอีสานเนาะค่ะสิพามาอัปเดตสวนผักที่เฮาปลูกไว้ในกระสอบเนาะค่ะจากที่ เดือนที่แล้วเนาะที่เฮาลงไปมันจะยังเป็นการช่วงทดลองทดสอบอยู่แต่ว่ารู้สึกว่ามันได้ผลผลิตแล้วจังเป็นพริกเนาะค่ะ ที่เฮาปลูกไว้พริกอันนี้สีเขียวเนาะเพิ่ง จะรู้สึกว่าแตกดอกแตกหน่วยเนาะค่ะ ก็จะมีเป็นบักเขือเทศบักเขือเปราะเป็นต้นหอมผักชีลาวเนาะค่ะ ผักชีไทยข้าวโพด มีสะระแหน่มีข่ามีต้นถั่วเนาะค่ะที่เฮาทดลองเป็นพืชหลายๆชนิดเนาะค่ะแต่ว่าใส่สูตรดินยังเป็นสูตรเดิมสูตรเก่าอยู่ก็คืออัตราส่วน1:1เนาะดิน1ส่วนปุ๋ยคอกที่เฮาหมักแล้วส่วนหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าส่วนที่ปุ๋ยคอกที่เฮาหมักก็คือเฮาใส่เป็นปุ๋ยคอกส่วนหนึ่งแล้วก็มีแกบแล้วก็มีขุยบักพร้าว ก็มาผสมกันแล้วก็รด ด้วยน้ำหมักแล้วก็หมักไว้เดือนหนึ่งเนาะค่ะจังจะเป็นดินที่เฮามาใส่ในกระสอบปุ๋ยแบบนี้ก็รู้สึกว่าพืชเขียวพืชงาม แต่ว่าเฮาจะบ่ได้ใส่สารเคมีเลยแต่ว่าก็ยังบ่ทันถึงขั้นอินทรีย์เนาะค่ะคือ อินทรีย์นี่ต้องเป็นเม็ดที่เป็นอินทรีย์พร้อมแต่ว่าเม็ดนี่เฮาซื้อมาจากท้องตลาดไอ้ต้นนี้ก็จะเป็นดอกแล้ว เป็นดอกสวยทางนั้นก็จะเป็นหน่วยแล้ว
สิเห็นว่าต้นบ่ทันใหญ่เด้ค่ะนี่เป็นดอกแล้ว
นะค่ะอัน
บักพริกคือต้นส่ำนี้เองนี่เป็นดอกแล้วเนาะ
แต่รู้สึกว่าจะสวยถึงเฮาบ่ได้ใส่ยูเรียบ่ได้ใส่หยังก็ตามเนาะค่ะ ก็ถือว่าได้งามอยู่เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นฮอร์โมน แล้วก็เฮ็ดเป็นน้ำหมักสูตรไล่แมลงสารเคมีก็บ่ได้ใส่หยัง ก็รู้สึกว่าพืชก็ตอบสนองดีอยู่นะคะพี่น้องแต่ว่ามีช่วงแรกๆเนาะ ที่เฮาผสมดินบ่ได้ ดินมันแก่น ดินมันแน่น นี่ค่ะ เอาให้เบิ่ง <laughs> คือรดน้ำลงไปแล้วก็คือ เปียกแต่หน้าดิน ข้างในดิน ซึมลงไปบ่ถึง ดินมันแก่นมันอัดแน่นกันไปโพด นี่พี่น้องสิสังเกตเห็นอยู่ว่ามันจะดินแห้งกับดินเปียกเนาะค่ะอันนี้ก็คือนี่แหละ กดลงไปก็บ่เข้าพี่น้อง
เฮาใส่ปุ๋ยน้อย
<laughs> เฮาใส่ปุ๋ยน้อยอัตราส่วนมันบ่ขึ้นเลย
เจอ
ต้นไม้มันก็บ่ขึ้นหอมกับเป็นแบบนี้
จากที่เฮาปลูกรอบแรกอะเจอปัญหากับต้นมะเขือเทศนะมะเขือเทศต้นนี้มาเบิ่ง
มั
ที่รักมาดู
นเฉา
เดี๋ยวสิ
มันเฉาแล้วก็มันเหี่ยว
ปัญหาที่เจอ อันนี้คือชุดทดลองต้นแรกต้นแรกของเฮาล่ะขณะนี้ก็ต้นใหญ่แล้วเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ปัญหาที่เจอ
ก็คือต้นมันเหี่ยวมันเฉาแล้วก็ที่นี่ดินมันยุบโตลงมันเฮ็ดให้เห็นราก เฮ็ดให้เห็นโคนต้นไม้ก็คือ
ตอนแรกเฮาเข้าใจว่ารดน้ำหลาย
ว่าย้านมัน รากมันเน่าบ่
เฮาเลยสงสัย
พี่ปองก็เลยแงะแงะแงะไปแทงมันดินมันแน่น ฮากมันเซาะไปบ่ได้ ฮากมันไปบ่ไหว
ปรากฏว่าคุ้ยดินลงไปเบิ่งแล้วข้างเจาะดินลงไปเบิ่งแล้วข้างล่างนี่เป็นดินแข็งโป๊กเลย
พี่ปอนก็เลยใส่ดินที่เฮาผสมใหม่ขึ้นใหม่ก็เฮ็ดให้มันเป็นได้ดินแบบนี้
จากดินที่เฮาผสมขึ้นใหม่แล้ว
แม่นค่ะ นี่ก็คือดินที่เฮาหดน้ำแบบเดียวกันกับกล่องที่พี่น้องพาไปเบิ่งเมื่อกี้เนาะค่ะดินจะเป็นแบบนี้ก็คือดินเนี่ยก็คือน้ำซึมได้แล้วก็ดินร่วนดินโป่งอันนี้ก็จะเป็นแกลบที่เฮาหมักใส่ปุ๋ยหมักไว้แล้วก็คือผลออกมาก็คือต้นไม้งามโดย
แล้วก็ปัญหาที่สองคือ
ปัญหาที่สองก็คือ
รากเขาอ่ะ
รากเขาก็คือแม่น
ดินมันยุบโตลงแน่นอัดโตลงแน่น
เฮ็ดให้เห็นรากเขาที่นี่รากเขามันโดนแสงโดยตรง
แม่นรากโผล่
มันก็เลยเฮ็ดให้ก็คือต้นเขาเหี่ยวต้นเขาเฉาว่ามันจะบ่รอดแล้วดีนะพี่ปอนเอาดินที่ผสมไว้เอา
เฮาก็แก้ปัญหาโดยการเอาสูตรปุ๋ยผสมใหม่ในอัตราส่วน1:1มา
มาปกโคน
ทับลงไปใหม่ปกโคนแล้วก็เอาฟางมาคลุมอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะแล้วก็ลดด้วยฮอร์โมน เห็นดอกดกๆจังซี่บ่ได้ใส่ฮอร์โมนที่ซื้อมาจากตลาดเด้พี่น้องเฮาเฮ็ดเอง
และปุ๋ยที่เฮาผสมรอบใหม่เนาะปุ๋ยที่ผสมได้เนาะ ถ้าเฮาเอานิ้วจิ้มลงไปจังซี่เนาะค่ะเนาะมันสิบุบลงไปเลยเด้ นะสิเห็นว่าจิ้มลงไปเลยเนาะค่ะเนาะแตกต่างจากเมื่อกี้ที่นุ่นไป
บ่คือ แม่นที่ไปกดเนาะ
กดในเมืองเนาะกดบ่ลงเนาะ
ถุงนี้ก็คือกันนะพี่น้องคือนี่เฮาขวดลงไปเนาะเฮาขวดลงไปมันสิบ่เห็นแห้งเลยเด้พี่น้องคือน้ำเฮาก็หดแบบเดียวกันอันเดียวกันนี่คือเมื่อกี้แค่จับลงไปหน่อยนึงก็เห็นดินแห้งแล้วอันนี้ก็คือนี่
อันนี้
ขวดลงได้ง่ายๆเลยอันนี้ก็คือรากเขาเนาะ
ราก
รากเขาถ้าเกิดว่าให้รากเขาโดนแดดโดยตรงเลยจะบ่ดี ก็คือต้องถมไว้ให้เก่า นี่ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะชุดที่เฮาปลูกไว้ชุดนี้เนาะก็คือเดี๋ยวเฮาจะมีหม่องในสวนอีก เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องผักที่เฮาปลูกไว้ในสวนอีกกันเนาะไป ค่ะพี่น้องนี่ก็สิเป็น ชุดแรกเนาะค่ะที่เฮาปลูกไว้เนาะพาพี่น้องได้เบิ่งเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาปลูกเป็น ถุงปลูกที่เฮาซื้อมาเนาะค่ะอันนี้เฮาสั่งมาตามในอินเทอร์เน็ตเนาะมันเป็นถุงปุ๋ยคือกัน ถุงปุ๋ยแบบนี้จะเป็นถุงปุ๋ยขนาดเล็ก แล้วเฮาก็สิทดลองปลูกในกระถางนำแต่ว่ารู้สึกว่าในกระถางมันจะบ่ค่อยสวยปานใดเนาะถ้าเปรียบเทียบกับในอันนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นดินแบบเดียวกันการดูแลแบบเดียวกันปุ๋ยแบบเดียวกันน้ำแบบเดียวกันปลูกในโซนเดียวกันนะคะรู้สึกว่าในถุงปุ๋ยเนี่ยสีขาวเนี่ยจะสวยกว่า ถ้าเป็นอยู่ใน กระถางก็สิเป็นแบบนี้บ่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะ วัสดุที่เฮานำมาใส่บ่เฮาก็ปลูกพืชหลากหลายคือกันเด้จังเป็นสะระแหน่เป็นหอมเนาะเป็นผักสลัดจังซี่นะพี่น้องจังซี่เฮาก็เก็บหญ้าออกได้ง่ายๆเลยเป็นผักอีตูเป็นขึ้นฉ่ายจังซี่ รู้สึกว่า อยู่ในกระสอบจะสวยกว่าเนาะดินแบบเดียวกัน กับอยู่ในไอ้ชุดแรก ที่เฮาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะมันก็สิเป็นวัสดุปลูก แต่ว่าบางต้นก็สวยอยู่แต่ว่ารวมๆแล้วสู้ในถุงบ่ได้เนาะในถุงนี่จะสวยทุกต้นเลย จั่งซี้แหละพี่น้องแต่ว่า ปัญหาก็มีอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่มีเด้อยู่ในชุดแรกที่เฮาปลูกเนาะรู้สึกว่าดินมันจะยุบโตลงนะคะคือจากปกติเบิ่งไอ้ในกระถางเนาะพี่น้องสิเห็นขอบกระถางเนาะเฮาก็สิใส่พี่แหละดิน เฮาก็ใส่ประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ดินมันยุบลงไปหลายอาจสิเป็นเพราะผลนี่บ่ที่เฮ็ดให้หอมเฮามันเป็นแบบนี้เนาะ ที่ใบเหลืองใบแห้งปลายใบมันน่ะเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้แล้วว่า ใน นี่ก็ยุบโตลงคือกันแต่ว่าจะบ่ได้ยุบหลายคือจังเป็นกระถางเนาะเพราะว่าอันนี้มันจะบ่มีรูเนาะพี่น้อง มันสิเป็นแค่ให้น้ำซึมผ่านได้แค่นั้น แต่ว่าเป็นกระถางมันสิมีรูข้างล่างเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ อาจจะมีปัญหาตรงที่ผักมันบ่งามเวลาเฮาลดปุ๋ยลดน้ำมันก็อาจสิซึมออกแล้วก็ปุ๋ยนี่กับไอ้พืชนี่สิบ่ได้รับโดยตรง 100% คือแบบอยู่ใน ถุงปุ๋ยแบบนี้เนาะค่ะ
ถุงปุ๋ยจะระบายความร้อนได้ดีกว่า แบบถังที่เป็นพลาสติก
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าสีดำกับสีขาว อันนี้ในความคิดของครูฮักสาวอีสานเนาะค่ะที่เฮาลองเบิ่งเนาะ เฮาก็จะกำจัด เฮาเห็นจังซี่เฮาก็ถอนเป็นพวกเศษวัชพืชเศษหญ้าเนาะค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบระหว่าง เฮาใส่ปุ๋ยสูตรเดียวกันแต่ว่าใส่ภาชนะในการปลูกต่างกัน
แม่นค่ะจังเป็นโซนนั้นก็จะเป็นถุงปุ๋ยคือกันที่เฮาเฮ็ดเนาะ เบิ่งเปรียบเทียบสองต้นง่ายๆนี่ก็ได้ค่ะพี่น้องนี่สองต้นนี่ <laughs> ดินแบบเดียวกันคือใบหอมนี่มันสิแตกต่างกันแฮงเลยเนาะค่ะนี่สำหรับสองกระถางนี่สองต้นนี่
ใส่ซุ่มใส่ในกระถางต้นน้อยเนาะ
แม่นแต่ว่าซุ่มใส่ในถุงปุ๋ยนี่ก็จะรู้สึกว่าสวยดินมันก็แห้งคือกันเด้ ดินก็แห้งคือกันบ่แม่นว่าบ่แห้งเด้พี่น้องอันนี้ดินในกระถางกันนี่ก็แห้งคือกัน
บางกระถางนี่บ่ขึ้นเลย
แม่นบางกระถางนี่สิแทบจะบ่ขึ้นเลย
แต่ว่ารู้สึกว่าสิบ่ค่อยมีปัญหากับผักแมงลักเนาะผักอีตูอะเนาะ
แม่นค่ะอีตูขึ้นได้ดีในพืชในกระถาง แต่ว่าหอมนี่อยากจะบ่ค่อยขึ้นเนาะ
อาจสิเป็น เขามักปุ๋ยแนวนี้นำเนาะ
แม่นค่ะเขาปักมักปุ๋ยสูตรนี้นำ
ไอ้ ผักอีตูนะ
ส่วนใหญ่เราก็สิผสมเป็นขี้หมูเพราะว่าอยู่บ้านเราเลี้ยงหมูหลายเนาะก็สิเป็นขี้หมูแต่ว่าเราก็มาหมักก่อนก็ถือว่าใช้ได้เนาะบางคนว่าใส่ขี้หมูแล้วมันบ่งามมันเค็ม แต่ว่าอันนี้บ่เป็นปัญหาสำหรับคู่ฮักสาวอีสานเด้พี่น้องเฮาใส่แล้วก็ถือว่าได้ผลดีแต่ต้องหมักก่อนเดือนนึงหรือมากกว่าเดือนนึงนี่ได้ยิ่งดีเนาะค่ะ เนาะคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะพืชผักสวนครัวที่เฮาปลูกขนาดย่อมๆปลูกในกระถางปลูกในถุงปุ๋ย ก็ถือว่าได้กินได้อยู่เนาะพี่ปอนเนาะก็บ่ได้ซื้อไปหลายเติบเนาะค่ะได้ขายพร้อม <laughs> ของครูฮักนี่ได้ขายพร้อมปลูกขนาดประมาณส่ำนี้เนาะ ก็ถ้าพี่น้องท่านใดเนาะค่ะสนใจเนาะทิปเล็กๆน้อยๆจากครูฮักสาวอีสานเนาะค่ะก็ลองไปปรับใส่ไปปรับได้เนาะ
ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ว่าเฮาอยู่ในช่วงที่ว่าทดลองเนาะเฮาก็ได้รู้ข้อแตกต่างรู้ข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป
แม่นค่ะ ค่ะ
แล้วก็เฮาก็คงสินำไปปรับใช้
ให้
ต่อๆไปเนาะหรือว่า
มันงามขึ้นกว่าเก่าเนาะ
<laughs> ถ้าเกิดว่าอันพี่น้อง เพื่อนๆเพิ่นอาจสิมีสูตรดีๆหรือว่ามีข้อเสนอแนะ หรือว่าสูตรปุ๋ยอิหยังก็แล้วแต่เนาะก็เอามาแชร์กันได้เอาข้อมูลมาแชร์กันได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แนะนำเฮาเนาะ
หรือว่าอาจสิเบิ่งคลิปของเฮาแล้วเดี๋ยวเฮาลองไปปรับใช้ของเฮา ลองเอาไป เฮ็ดให้มันมิกกันเบิ่งมันสิโอเคบ่
แม่นค่ะดีบ่ดีก็มาบอกกันเด้อพี่น้อง
ค่ะ
เฮาสิได้ปรับพี่น้องก็สิได้ข้อมูลใหม่ๆจากเฮาไปนำเนาะเฮาก็สิได้ข้อมูลใหม่ๆจากพี่น้องไปนำ
ค่ะ ข้อดีข้อเสียก็เดี๋ยวเฮาก็สิมาอัปเดตให้ พี่น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ